สบายดี มาเอาแบบจะๆ เลยข่อยนะ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่เห็นซุเจ้า <laughs> สบายดีเด้อทางนี้ เดี๋ยวสิว่าหมู่มาก็ เอ้า ใช่อัน เมียบ่เสียงเลยว่าอะไรหา เพิ่นมาก่อนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่าฝนตก ผ้าเหลื่อมผ้าหลัง
ผ้าหลังผ้าเหลื่อม
ได้เปลวแซ่บอยู่บ่นาง
ผ้าหลังบ่ลูก
ลูกไผ่กับบ่ปะบ่ติง เฮ้ย แซ่บอยู่บ่ ย่าเฮ็ดน่ะ
แซ่บอยู่
บ่แซ่บก็กินแล้วเว้ย แซ่บ
เดี๋ยวนาง
แซ่บบ่แซ่บกะเกลือนี่ก็ปุกนะมาใส่ แป้งนัวนี่ก็ปุกมาใส่ แม่นเฮ็ดคือเจ้าของแล้ว ทางนี้ก็เฒ่าแม่ สบายดีแม่
สบายดี นั่งขัดสมาธิ
อ้าว อยากนั่งที่ใดก็นั่งแล้ว
สบายดี
แซ่บอยู่บ่ตู้ แซ่บอยู่บ่ อ้าว สบายดี อันนี้ ตู้วาสนามาแล้วนี่ ถ้าตัก แม่ไปตักมาให้แม่ตู้มากิน ตู้กิน นี่นะ ตู้ ตู้ ตู้มานั่งกินนี่ ป้า อ๋อ ประตูอยู่พุ่นบ่ ตักให้เราไปกินนำกันก็ได้เนาะ น่ะ ผู้ไว้แกนผู้ แม่ตู้ก็ย่านผ้าเหลื่อมผ้าหลัง แม่พี่น้องเอ้ย ข่อยยังว่าต้มปลาต้มไก่สิเบิดอยู่บ่นี่ว่า
บ่ว่าจะตู้แม่เด้อ ประตูสิมามื้อใหม่
เออนะ
เออ มันได้หลานไปแล้วก็ลงไปได้บาด
จ๊ะเอ๋ นี่นะ มาสินี่ ยังอันนี้ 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 นำมาบ่ นี่ ใช้ไปหาแม่จ้อยไว้ หาแม่จ้อยไว้ พุ่นน่ะ เน่ๆ สบายดีลูก เจ็บ เจ็บ เขิน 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 ลูกจอมเพิ่มเฮากะเขินอันนี้ ว้า พุ่น หลานข่อยกะคานกองเกาะกองก้อยอยู่ พุ่น พุ่น แม่ตู้ผูกแขนนะ
ใหญ่เพียงลุงสูงเพียงป้าก้าคือตะเวนเอา ใหญ่เพียงไม้ก็บ่ฮักคือเพิ่นเว้าแหล้ว ใหญ่เพียงรักบ่ให้มอง ปันตองไม้มองปันเศร้าให้เศร้าเสียสีนี่ ได้บ่จ้ะ ยาวมาพันปี
สาธุแหละตัวกะ
เออ เก่งตู้
เหยียบได้ มันเหยียบได้
หลานก็กองเกาะกองก้อยเยอะนี่วะลูกอ่ะ ไอ้แม่ไปจอยไปตักให้แม่ตู้กิน ตักให้ประตูแม่ตู้กิน
เอาไปกินทุกคนกิน กินน้ำประตูปะ
หรือว่าตักให้เรามาสู่ลูกเรากินบ่ ใส่กระเป๋าเถอะฮะ เทรวมกันโลด ผู้ได้ปะ ถงอยู่พู้น
เดี๋ยวไปหาถุงห่อกันเด้อ
ถง ถงอยู่พู้น
จะมันเหลือเลยนะ
ถง เออ เอาหลาน ถ้าเราสิมาชูโรกินก็ตักใส่ถุงให้เราก็ได้ อันนั้นแหละว่าตักใส่ถุงให้เรา ข้าวก็ตักใส่ถุงแล้ว ถ้ามีก็
มันเกิด
นะ ตัก ตอนเช้าก็คือว่าแดด ตอนเว็นก็ฮ้อนฮ้อน แม่เจ้านั่นก็ไปตักเอาอีกแล้วต้มไก่นะ เจ้าแล้วไปตักเอาแล้ว ตักเอาอีกไหม มอยไปตักเอาไป เอาถ้วยไปตักเอา เออ เท เท ใส่ถุง ใส่ถุง
เอาแต่ว่าแท้ แม่ตู้ว่าเดี๋ยวสิเหลือ
เหลือ ประมุนแบบว่ากันกินอยู่กับ <laughs> กันกินอยู่กับผู้น้อง เอาถุงๆ ไปนะ <laughs> ลาวว่าบ่เป็นหยัง แต่ว่ากูเมือกินเฮือนต่อก็ได้ ลาวว่า เนาะลูกเนาะ ให้เพิ่นไปตู้ ให้เพิ่นไป
ไปทางนี้กับเมือผีชาคือเก่านางนี่ เมือกูคือเก่าเนาะ
เอาก็ไปหั่นก็ลงหั่น แล้วก็
ไปประตูเฮือนพ่อนางปลายนะ ไม้ทอคานี่คือดึกก็บ่ได้ ดึกก็บ่ขึ้นแล้วนะ
เนาะ พุ่นแหละ ตอนนี้ก็บ่มีไผดอก เหลือแต่สาวใบเฟิร์น ถ้าบ่มาก็คือว่าเก็บเข้าตู้เย็นไปก็ได้ แม่น บ่ได้ว่านะ ฮะ โทรประกุล เอากินแล้วบ่ เอาบ่ได้มีตาบ่จ้ะรถนะ
โอ้ย เกี่ยว
ไปตู้เบิ่งไปตู้แล้วอยากเมือ ตู้เฒ่าแล้วอยากเมือแล้ว บ่เกี่ยวดอก บ่เกี่ยวดอก ผ้าเดี๋ยวนี้นะเพิ่นบอกแล้ว ถ้าฝนตกผ้าเหลื่อมผ้าดังนะเพิ่นให้หยุดโลด บ่แม่นว่าดำไฮ่ดำนาคือกัน เพิ่นให้ขึ้นโลด บ่แม่นว่า อุ้ย ยังน้อยเดียว ผ้ามันบ่ได้ปานนี้นำซุเจ้า เออ ผ้ามันบ่ได้บอกว่า เออ แป๊บเดียวเพิ่นก็ขึ้นแล้วได๋ มันบ่ได้เว้าได๋ เออ เดี๋ยวนี้นั่นเพิ่นว่าอัน เว้าง่ายๆ มีอหย่างที่แบบเป็นจุดเด่นสูงนะ เพิ่นบ่ให้ชนต้นไม้ บ่ให้อิหยัง ดีที่สุดนะให้เข้าอยู่ในเฮือนปิดประตู อยู่ในเฮือนกับในรถ บ่แม่นในรถจักรเด้ ในรถใหญ่เด้ ยังลูกไผ่นี่ เอารถลูกเอ้ย มากิน เอารถ ย่านมันเหลือ เอารถได้ พูดทุกอย่างกะ
เขียน 5,000 ทั้งเครื่องห่อ
เอารถนะ ตามสบาย เอารถ เอารถ ว่าตอนนี้แหละ เออ เออ เอารถ เออ เข้ากับไม่หลายดอก เออ เอาโลด กินโลด <laughs> อันนี้ก็บ่ได้สีคือกัน <laughs> เฒ่า จืด เอาไว้ได้ละค่ะ มันเป็นบางอารมณ์มัน โอ้ แม่ตู้ก็ทับไปอิ่มไปเอาอีกเด้อ
เอ้า บ่ได้เป่าทุกปีนะ บ่ละว่าแม่ตู้ เออ ยังบ่ได้เป่าอะ
ยังบ่ได้เป่าแล้ว ยังบ่ได้มาเบิดเนาะ เออ มา อันนี้มาก่อน แล้วก็กินก่อน ถ้าว่ารีบเมือก่อนเนาะ
คือกลางคืนยังมาบ่ได้
แม่น ฝนตกกับไฟดับเลยเนาะเฮ้ย เห็นบ่มื้อนั้นน่ะ วันเกิดนางนี่นะ ไฟดับ ไฟกะดับหลายเทื่อเนาะ สองสามรอบพู้น
สี่เทื่อ
พาให้พ่อมื้อนั้นกะเนาะ ว้า จน โอ้ จนตื่น จนแบบ ผู้นั่งคดอยู่เฮือนป้าจ้อยผู้ มื้อนั้นนะ อ้อ เปิดไปช้าง ว่าพื้นว่าวันเกิดนางเปียว
ไปได้
อันนี้ก็เริ่มหึ่งหั่งหึ่งหั่งแล้ว โดย ขอบใจหลายๆ เนาะ โดย โดย ขอบใจหลายๆ หิ้วดีๆ เด้อ หิ้วดีๆ เด้อ หมากต้นนะมันเสีย อันตัวนั้นมันคืออันยาวกว่าหมู่หั้นนะ เด้อ พุ้น ในโต๊ะพุ้น เอาเมือให้แม่ยุริ
ยุริกับมื้ออื่นพุ้นนะ ยุริก็ได้
เออ มื้อใดก็แล้วแต่เจ้าแล้ว เจ้าสิกินก็แล้วแต่เจ้าแล้วนะเนาะ โดย โดย เจ้าสิกินก็แล้วแต่เจ้า บ่ได้ว่าหยัง โดย เมี้ยนเองดอก <laughs> โชคดี โชคดี เมื่อยไว ฝนสิตก <laughs> โชคดี โชคดี เมื่อยไว ฝนสิตก <laughs> นอนแน่ๆ เอากุ้งบ่แน่ๆ โตบ่ได้เป่าก็ชูอยู่เฮือนวาสนา เออ ไปขอนำวาสนาไป อันนี้มันแก้บ่ได้นางเอ้ย บ่ได้นั่นดอก เดี๋ยวสิบอกวาสนาเอาให้ ยังหลายอยู่ เออ ไปขอนำน้องเด้อ ป้าจ้อย เอากุ้งให้แน่ๆ แน่ ป้าอยากได้กุ้ง ฮะ อยากเล่นหยัง
มันเป็นอะไร มันย่าง
เนี่ยมันย่างอยู่ ไปกินนางเมย กินแล้วเราไปล้างถ้วยให้ป้านี่ ล้างกระโตกกระบลอน หลานนี่ก็ได้ จะเป็นชั่ว ล้างกระโตกกระเต็นกระบลอน ฮะ เอากินก็กินตัว อยากก็กิน
คุยกิน คุยกินมันนะ
แม่ตู้ก็ตักให้แม่ตู้เฒ่าแน่ ต้มปลานะ ต้มปลามันยังหลายอยู่ แต่ว่าต้มไก่มันยังบ่หลาย บ่ ตักต้มปลาเมือไว้แม่ตู้กิน ไว้ปะโก เอาอีกบ่ต้มไก่นะ ตักเอาต้มปลาเมือให้ปะโก อีมิวก็จับเอาฮอทดอกนะมากิน ใช้เด็กน้อยนี่ มีสบายดีก่อน ว้า แล้วแต่โตแล้ว เอาสิอาบเฮ็ดหยัง บ่เปลี่ยนก็แล้วแต่ แล้วใส่ชุดนี้ก็ใส่โลดแล้ว อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนแหละ ใช้มีจักคนเด็กน้อยนี่ ฮะ ไผว่าว่าย่านกล้องนะ สบายดีแม่ แต่ละคนนี่ ป้า หมู่ไอ้สาธิต มีแต่คนสกอยแท้อะ บ่ ป้า ทรงผม ตื่นเด้ ใช้มีจักคน มีเท่านี้ สามคน เข้าไปอยู่ในพุ่น พุ่น ป้า หมู่ไอ้ทิศได้นี่ ผู้เข้าไปนั่งใน ผู้ห้ามนั่งโต๊ะผู้ ใช้เสี่ยวเจ้ามัดนะ คนละ 5,000 กีบ 5,000 บ่หรือ 10,000 น่ะ โอ้ ให้กินฮอทดอกคนละอันก็พอแล้ว เนาะ โอ้
อ้าว เบิ่งผู้บ่าวบาดนี่
อ้าว เห็นผู้บ่าวมาเบิ่งผู้บ่าวบาดนี้
อ้าว อ้าว ก็เธออยู่
ทางแม่ตู้เพิ่นก็กิน
เขากินปลา มันแซ่บเลย
เป็นหยังดอก มันเหลือสิเก็บไว้ให้ดอก
เก็บอยู่
หยัง อยากเมือ โอ้ย ไผสิ
เอาเมืออยู่ดอก ไว้อยู่นะ
ไผสิให้อยู่นะ
บ่แม่น อยากเอาเมือ เอาเมือนี่เพิ่น
เออ ก็เอาเมือก็เอาแล้วแหละ
เอาเมือก็เอาเมือ กินได้แม่ฮอทดอก
กินแล้วไปล้างถ้วยให้ป้า นางเมย
มันต้องอะไร
อันแจ่วพริกนะเอาไว้แล้ว แจ่วตัวเขียวนะเด้อ เอาไว้ ตั้งไว้ก่อน ฮะ
ว่าแล้วเธอก็จะกี่บาท
เนาะ ได้อาทิตย์ โอ้ นางวาสนา โอ้ โตกะหาข้าวมาให้หมู่โตกินนะแม่ กินข้าวแล้ว ฮะ ถ้าเป่าเค้กคุณบ่จังกิน
ถ้าเป่าเค้กกันเนาะ
ว้า ทรงผมแต่ละคน หมู่ไอ้ทิศนี่นะ เด็กสกอยนี่นะ
บ่ได้เอาหมอว่าสิใส่น้ำซุปเนาะ
ใส่กระซ้ำมันเด้ กระซ้ำมันในหลังนั่นน่ะ น้ำซุปนะแม่ เทให้มา
เขานี่มึงจะเอาเมือบ้านจะบ่ มึงจะเอาไป
สิเอาเมือ <laughs> นวาสนา ใช้มีตู้เมือเลยลูก
เมือแล้ว แล้วค่ะ
ใช้อาทิตย์
แล้วอยากได้เงินงัดเงิน
มาใกล้ๆด้วยอาทิตย์ ใส่ส่งเสื้อน่ะ รอบ่หา
ดึงขึ้นได้ลูก ดึงขึ้นได้
เท่เด้หา เห็นบ่ สิดึงลงเฮ็ดหยังน่ะ
ดึงขึ้น
ดึงขึ้นแต่ว่า ไปสิดึงลง
ดึงแล้ว
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตกผ้าเหลื่อมผ้าดังกา แม่น้องเปลวเพิ่นมาก่อนแล้วเมื่อกี้นี่ กับเมียลุงเฮิมเนาะ
ย่านฝนตก
ย่านฝนตกนะ หายัง ฮะ หาไม้จิ้มแข้ว กระตุกน้ำไปกินแล้วก็ไปถิ่มในกูว่า เฮ้ย บ่แม่นสิมาโห้ยไว้จังซี่ใด ผู้กินข้าวเฮียงยายอยู่ ผู้เนาะ โพดโพ จ๊ะเอ๋ หลานน้อย <laughs> อาจารย์ Happy birthday อาทิตย์เด้อ Day to you Happy birthday to you นะ <laughs> ยกมือแกแดแกแด อ่ะ อ่ะ Happy birthday to you <laughs> Happy birthday to you เด้อ แป๊บแป๊บแป๊บ ตบมือ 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 ตบมือดอก อะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ ไอ้ทิดกะ ยังถ่าทางผู้เนาะ ทางลุงเพิ่นมา ทางลุงเพิ่น ลุงยังอยู่บ้านโพนสิม ผู้มีอยู่ 3-4 ทุ่มช่วยเพิ่นน่ะ เออ ใส่เสื้อแม่ซื้อให้ หมู่เพื่อนเพิ่นกะแต่ละคนกะฟ้าตู้ทรงผม เพิ่นนึกว่าฮังนกกระจอก ฮังนกกระจาบ
เจ้า อุ้ย อะ ยังเนี่ย
ยังแม่ยัง แม่อาบน้ำแม่ยังบ่ได้เป่าผมเลย
คือบ่เป่า
ฮะ
คือบ่เป่า อายคนดิ
เอา อายยังเผานำหมู่อีกแหละ หมู่สิเมือเนาะ หมู่กะสิเมือ พูดหลานข่อยก็ได้ อ่องเกาะอ่องก้อยอยู่ เป่าปุ้งให้อาทิตย์ได้ หลานข่อยนี่ พูด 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 หันคือหยังนี่
มาปุ้งพี่นะ
จ๊ะเอ๋ หันเด้นี่ เฮ้ ผักบุ้งว่ะ ผักบุ้งว่ะ โอ้ แม่ตู้ละให้น้ำมากิน มาแต่เฮือนพุ้นแล้วมากินน่ะ <laughs> อาทิตย์ใจ อาทิตย์ลงแน่นะ ตื่นเต้นอาทิตย์
ทิศอุ้มน้องไปจับหมากปุ้งนะฮะ
อุ้มน้องนะ อุ้มน้องไปจับกุ้งเนี่ย น้องอยู่จับกุ้งนี่
เนี่ย นี่นะ
มาลูก
อุ้มน้องมึงดูค่ะ ให้น้องดีใจได้สักบาทหนึ่งค่ะ
โอ้โห อันนี้
ไปแม่บัดนี้
จริง อันนี้ทางแม่ตู้เพิ่นก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิเมือก่อน ว่าฝนตกฟ้าเหลื่อมฟ้าดัง ให้นอนพี้ก็บ่นอน ทางแม่ตู้ก็ได้ แม่ตู้เฒ่าเด็ก แม่ตู้เฒ่าเด็ก อันความเพิ่นอยากเมือละฟ้าดังก็ย่าเพิ่นว่า ใช้อุ้มน้อง อุ้มน้องไปจับดีกว่าลูกนะ อุ้มน้องไปจับกุ้งจับดีกว่าอ้ายก็ได้ อ้าย นี่อ้ายว่าตัวยังบ่สูงพอได้อีหล่ะ บ่ช่างบ่สูงพอ โอ้ 12 ปีเต็มแล้วจ้า ไอ้ทิดนี่เฒ่าเลยเด้ย อันนี้ละเต็มมื้อนี้แล้ว แม่น เต็มตึ้งมื้อนี้แล้ว
แม่ตู้ก็บ่ฮู้
เออ
อีหน่าก็ 13 ปีฮื้อก็ 14 ก็เอาเมีย
12 ปีเต็มนี่แหละ เต็มตึ้งแล้วนี่ แล้วว่า อันนี้เลยจ้ะ 10 เดือนเต็มตึ้งว่ะนี่กะ
10 เดือนเต็มตึ้งเลยเหรอ เลยตึ้งเหรอ
อันนี้เลยตึ้ง อันนี้มีปลายอีก อันนี้มีปลาย 3 มื้อเนาะ อันนี้เนาะ 3 มื้อนี่ อันนี้ ไอ้ 10 เดือน 3 มื้อ อันนี้ นางอันนี้ นางแตนนี่ นางหางกิโลนี่ นางแตนนี่ พูน พูน ขาเพิ่น พูน พูน ท่าเพิ่นสิขึ้นโซฟาพูน ห่าน ง่ายขนาด แรบขึ้นรถ เด้อ ตักต้มปลาให้แม่ตู้อยู่เด้อ
สิเมือแล้วบ่ ยามมันยามฝนตกแฮง
ยามฝนตกเพิ่นอยากเมือเลย กินอิ่มเลย อยากเมือแล้วบัดนี้
คนเฒ่าเพิ่นห่วงเฮือนห่วงซานคือหยัง
ยังเว้นแต่บอกจังว่า
อันน่ะ สิออกไปยังเนี่ย ซอกเมืองนี่ นี่ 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 สิออกไปยังอะน่ะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ว้า <laughs> โอ้ย
บ่ค่ำได้จนมืดเนาะ
สาดไปตู้ เบิ่งแน่ หิ้วกระเป๋าอะไร อยากเมือแหละ กินอิ่มเลย อยากเมือแล้วบัดนี้ เบิ่งดีกว่า อีหล่า แม่ตู้นะ เพราะเพิ่นอยากเมือ หิ้วกระเป๋าดงๆ เมือแหละ
แต่ว่านั่นแล้วย่านลูกชายเสมอแล้วงัดเฮือนน่ะ เพราะว่างัดเอาอันเขาโลกมีหยังเราไปขายเด้
เออ
ข้าว
อ๋อ ว่าโจมมาเฮือน ปิ๊ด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  หลานน้อยก็ได้
ปลายังไม่เอาให้เพิ่นนะฮะ
เอาคือบ่ตั้งให้เรา
ยังของแนวไปหากวดกระดูกกระดิ่งนั่นไปถิ่มให้มา
บ่
ดีนั่นละ
มิว เป็นได้เดี๋ยวนี้
ไปซึ้งแน่ติ
เออ คือหิว มันต้อนต้อนอยู่
ใช่แม่ปอน
แม่น พี่ได้ฮะ ไปยกกระตุกน้ำขึ้นมาแน่ ฮะ ยกขึ้นมาทางนี้ บอกเพื่อนเธออะ มาซอย ซอยแน่ บอกเพื่อนนะ ซอย ซอยยกมาแน่
กินแล้วว่าเพื่อนหรือว่ารอ
ยัง เขาว่าเขายังบ่อยาก ยกกระตุกน้ำเด้ ที่อันเขากรอกน้ำไว้ในเตียงนะ
Happy birthday ทิด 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 ฮะ
ยังลูก
แม่จิ Happy birthday ไอ้ทิดเหรอ
เอ้ย โอ้ย แพงเด้หลานเอ้ย แพงเด้หลานน้อยเอ้ย นี่ๆ เพิ่นอยากได้กุ้ง
เอาให้ได้กำไง เมื่อกี้แม่ตู้กำให้ หลายเด้อ
<laughs> บอกว่ามันแก้บ่ได้นางเอ้ย ว่าไปขอนำวาสนาเด้อว่า มันแก้บ่ได้แล้วว่ะ เพราะว่าข่อยยากกว่าเด้เนาะ
ยาก มันเฮาบ่ได้ใส่หนังติ้วเด้
นี่ตั้งไว้นี่ครับ ตั้งไว้นี่ เออ
บ่าวบ่ได้อะ หมูไอ้ทิดนี่เนาะ
ไอ้
พุ่นน่ะ
เออ ใส่ไปซั่นแหละ
แล้วสักปีสักปีแล้วห้ามแต่ละคนนะ
ถามดูหมู่อยากกินข้าวแล้วบ่ หาข้าวหาน้ำให้หมู่กินนะแม่
อยากกินข้าวแล้ว
ใส่เสื้อหล่อได้ ใส่เสื้อหล่อได้ เสื้อส่งแม่ซื้อให้นี่ เพิ่น อันหลานก็ได้
จะไปแล้วลูก
อันน้องก็ได้ อันนี้จ้อยๆ หลานข่อยได้ อันนี้ น้ำจิ้มมันฮอทดอกบ่ลูก ในหม้อในลูก แม่นแม่น ถ้าหมู่อยากกินฮอทดอกกัน จับใส่จานค่ะลูก
หมู่กินโลด
ไป โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ บัดนี้รอเบิ่งว่าสิมีไผมาแน่
กินกับเจือแล้ว
ว่าฝนสิตกบ่ นั่งอยู่โต๊ะค่ะลูก ว่าฝนสิตกบ่ หรือว่าจังใด สิมีไผมาบ่ หรือว่าจังใด ต้องติดตามเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาอาจสิได้เป่าแต่สองสามคนเฮาก็ได้เนาะ Happy birthday กับวาสนานี่ก็ได้เนาะลูกเนาะ อันนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย อันนี้ Happy birthday สบายดี เออ โอ้ย หลานน้อยนี่ โอ้ย แพงเด้ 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 อันนี้ดวง